สวัสดีครับ วิธีการตั้งค่าปุ่มโทรด่วนในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ หน้าหลักก็จะเป็น ไลน์ Today แบบนี้นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนให้มาเป็นแบบนี้ครับ ให้มีปุ่มโทรขึ้นมาบนหน้าหลักแบบนี้นะครับ วิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปุ่ม Today แบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นปุ่มโทรนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกสำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ โทรนะครับ ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ จนมาเจอคำว่าโทรนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นเมนูนี้ครับ เลือกแท็บโทรแล้วก็ ไลน์ Today นะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดขึ้นไปเลยครับ จากนั้นนะครับปกติแล้วนะครับ เมนูนี้นะครับเขาจะเซตมาที่ ไลน์ Today นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่โทรนะครับ กดไปเลย จากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด back กลับไปได้เลยนะครับ กดปิดไปเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปุ่ม Today ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มโทรขึ้นมาแทนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเห็นประวัติการโทรทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ โทรนะครับ สังเกตตรงสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ ที่เป็นรูปหูโทรศัพท์แบบนี้นะครับ จะเป็นการโทรแบบปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปเครื่องวิดีโอนะครับ เครื่องถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นการโทรแบบวิดีโอคอลนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆยังสามารถกดไปที่รูปของเพื่อนนะครับ เพื่อทำการโทรได้เลยนะครับ หรือว่าจะแชทก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำการลบประวัตินะครับ การโทรตรงนี้นะครับ โดยการเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นปุ่มลบนะครับ หากเพื่อนๆต้องการที่จะลบประวัติการโทรนะครับ ก็สามารถกดที่คำว่าลบได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถลบประวัติการโทรได้แล้วนะครับ วิธีการตั้งค่านี้นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ ในการโทรมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะตั้งค่าแบบนี้ก็ลองไปทำตามวิดีโอที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ